ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่ มาไล่มองหาปลาอีกแล้วพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นไงเด้อมือนี้เด้อพี่น้องเลยจักสิมานบ่มานดอก เบิ่งอากาศนี่ จักเป็นไงใดดินฟ้าอากาศ เอามาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นไงใดก็ได้ ได้บ่ได้ก็ พอปิ้งแรงก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ มามามาลองมึงดู เป็นแนวใด เอาโลดซะ น่ะ ปลาขาวพี่น้อง เฮ้ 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 อ๋อเฮ้ เฮ้ อันนี้ปลากลุ่มพี่น้อง ปลากลุ่มก็มี มือนี่ ปลากุหลาบ ดูดิ ปลากุหลาบปลาเก้ง ดิ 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 โอ้ พี่ปุ่มนี่ พี่ปุ่มนี่ นั่น ก่อนบาดนี่ เฮ้ยปลาคุลามพี่น้องเอ้ย เด้ จะปลาคุลามมันนี่ เด้ เด้ นี่แต่ปลาคุลาม นี่ดิ นี่ดิ ได้การพี่น้องเอ้ย ปลาคุลาม ไปเลย ไปอยู่บ่ ได้การอยู่ โอเคอยู่ ตัวปลางามอยู่ เด็ปลาคุลาม นี่ น่าน่าน่า นี่ ปลาคุลาม อืม อืม น่า น่า น่าพี่น้อง น่า เฮ้ย ปลาคุลาม ปลาคุลามมันนี่ นี่ดิปลาคุลามพี่น้อง ปลาคุลาม เออ เออมองขาดเลย คุลาม คุลาม อืมนี่ โอ้ กี่หาง ซากกี่ ดิ ปลาขาวพี่น้องเลย ปลาขาวคูลาม ดิ อืมนี่ นี่พี่น้อง ปลาขาว คูลาม ปลาคูลามนี่ละ ได้การแล้วละ อ้าว อ้าว เปิดพดยากก็ยากได้ มาพี่น้อง เอ้ย ปุ่มนี่ โอ้แม่บักใหญ่ นี่จะตัวใหญ่ๆอันนี้ปลาคูลามอันนี้ อ๋อโอ้ พูดอะ คูลามบักใหญ่เลย พูดอะ พูดอะ พี่น้องเอ้ยพี่รักเสียเสีย เสีย พี่นะ พี่นะ ปลาหมูปลา นั่น โอ้พี่พี่ พี่มองมองต่อกันพี่ อืม อืม ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาวปลาขาว คูลาม เด้ โอ้อันนี้ปลาหมู ปลาหมูก่อนพี่น้องเว้ย มันมีเขา อืม พูดอะ พูดอะ เอ้ยปลาคูลาม โอ้งามอยู่มือนี่ นะ ปลาคูลาม เออ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ เอากี่ออกก่อน โอ้กี่นี่ซากกี่ มองสิโง่สิข้อ โอ้ได้การปลากลุ่ม ปลาคูลาม คูลามพี่น้องเอ้ย ปลาคูลามโตงามมือนี่ ได้การเลย ตัวปลา ดูนะ อืม ปลาคูลาม โอ้ยปลาคูลามแม่นี่ ดูนะ ไปพี่น้องบ้านนี้มาเมื่อ พออยากพอกินแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสำนี้ก็ได้ ยังได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ยป่า นี่ดิ ได้หลายเติบอยู่ได้มือนี้ก็ได้ พูดอะ ได้การพี่น้องเอ้ย พูด ได้หลายเติบอยู่ได้พูดนะปลามีแต่ตัวงามๆพี่น้องปลาคูลาม มื้อนี้ก็มีปลากดแน่อยู่มื้อนี้ก็ได้ใครแน่อยู่ ปลากด อ่า มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง โคตรซะ โคตรมาตัวงามพี่น้องเอ้ยปลาคูลาม มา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 พี่น้องมาเอา นะ โอ้ย ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ